สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมเลยครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับคลิปนี้ผมจะให้ดูมารีวิวนะครับรีวิวตัว อ่า ตัวระบบวาล์วเดียวงบน้อยที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับที่แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้งบน้อยจริงๆสมชื่อครับแต่ว่านะครับมันไม่น้อยอย่างตามที่ชื่องบของมันนะครับตัวนี้ผมจะ ปรับปรุงใหม่นะครับแล้วก็ลด option ลงลงนิดหน่อยแต่ว่าก็เพิ่ม option option ความแรงไปอีกเยอะเลยนะครับตัวนี้มันจะแรงกว่าทุกรุ่นนะครับแรงกว่าตัว เอ็ม โฟร์ เอ วัน แรงกว่าตัว ซี เค บี อาร์ นะครับ sniper พวกนั้นจะแรงกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็จะแรงกว่าตัวที่เป็นท้ายเต็ม M เอ่อตัวที่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับจะแรงเท่ากันนะครับเพราะว่ามันลำกล้องมันเท่ากันกับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับงบน้อย Mk18 นะครับตัว sniper ครับตัวนี้ตัวยาวนะครับมาดูพานท้ายก่อนนะครับพานท้ายก็จะเป็นวาล์วออโต้หนึ่งนิ้วนะครับถอดประกอบตามในรูปนะครับก็มีตัววาล์วออโต้นะครับมีเข็มมีแก๊สนะครับแล้วก็ตัวรองกับรองรองตูดแก๊สนะครับเพื่อกดแก๊สนะครับแล้วก็เป็นพานท้าย เอ็ม สี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเซตของมันครับแต่ตามหลักจริงๆครับแต่ตัวนี้พานท้ายมันจะเป็นตัวพานท้ายเครนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นงบน้อยครับผมเลยต้องลดลงมานะครับให้เป็นตัว เอ็ม สี่ ท้าย เอ็ม สี่ อย่างนี้ไปเลยนะครับ เฟรมนะครับตัวเฟรมจะเป็นตัวเฟรมนะครับมันจะยาวขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัวเฟรมคลิปมือจับนะครับแล้วก็ตัว magazine หลอกจะเป็น ตัว magazine สั้นนะครับแล้วทีนี้นะครับตัวท่อรังเพลิงยังเหมือนเดิมอยู่นะครับความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามเซนท่อนิ้วครึ่งครับวางหนึ่งกลวยนะครับอ่ากลวยแบบใหม่นะครับผมวางนะครับแล้วทีนี้ตัวกระโจมนะครับกระโจมเห็นไหมครับเพื่อนๆครับกระโจมมันจะมีรางทั้งหมดบนล่างนะครับข้างนะครับทั้งสี่ด้านเลยครับอันนี้คือพิเศษของมันครับโดยเฉพาะตัวรางครับครึ่งวันนะครับรางจะทำนานที่สุดนะครับจะใช้เวลาทำเยอะนะครับมันจะเสียเวลาตรงรางนี่แหละครับมันจะรางมันจะใช้เวลาเยอะนะครับ ตัวประกับนะครับตัวกระโจมนะครับความยาวเมื่อก่อนมันจะอยู่ที่อ่ายี่สิบสามเซนนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นสามสิบเซนสามสิบเซนก็จะกลับเท่าไหร่ครับสิบสองนิ้วมันจะเป็นอ่ากระโจมของ sniper นะครับก็ตามนี้เลยนะครับเจาะรูนะครับระบายไออากาศทั้งสี่ด้านนะครับ บนล่างนะครับด้านข้างนะครับแล้วตัวนี้ตัวนี้มันจะลดสเปคลงมาหน่อยครับผมจะไม่ทำให้อ่าจะไม่ อ่า marker มันจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็น สองพันเก้าร้อย ครับตัวนี้เนื่องจากว่างบน้อยมันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย มันลดไป หนึ่งพัน ครับอ่าตัวอ่า marking ต่างๆผมก็จะลดออกไปเลยครับให้มันโล่งๆลักษณะนี้นะครับอ่าก็จะมีตัว กันรั้งก็ยังมีอยู่นะครับกันรั้งยังมีอยู่แล้วก็ตัวที่เป็น อ่าขวาเปิดปิดโบนะครับก็จะไม่สามารถที่เปิดปิดโบได้นะครับแล้วก็ตัวดักปลอกแค่นั้นเองครับแต่ตัวนี้นะครับแต่มันก็สวยงามนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับถือว่าสวยงามนะครับในงบพันเก้าที่น้อยที่น้อยที่สุดนะครับอ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว อ่าลำกล้องครับลำกล้องจะเป็นสิบสองมิลนะครับความยาวอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ กรอบด้านหน้าก็จะเป็นกันสะบัดเพื่อให้เป็นเหมือนคล้ายๆ silencer ครับใช้ท่อนิ้วสองมาครอบข้างหน้านะครับ ก็ความแรงนะครับมันจะยิงไกลกว่าอย่างที่ผมว่านะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน กับตัว M อ่า ซี เค บี อาร์ เอ็ม ซี เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ซี เค บี อาร์ ตัวนี้มันจะแรงกว่าเพราะลำกล้องจะยาว เทคนิคตัวนี้ครับถ้าลำกล้องมันเท่ากันครับอ่าขออภัยครับถ้าเกิดว่าท่อรังเพลิงมันเท่ากันครับอยากให้มันแรงก็ต้องเพิ่มความยาวของลำขึ้นมานะครับ พอเพิ่มยาวความยาวของลำขึ้นมาพบกับวิธีการฉีดครับเวลาฉีดแก๊สครับแต่มันต้องใช้เวลาฉีดเยอะกว่าตัวที่ลำเพลิงสั้นนะครับลำกล้องสั้นลำกล้องสั้นก็ฉีดแค่วิเดียวนะครับลำกล้องความยาวอยู่ที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเหมือนคลิปตัวตัวก่อนที่เป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน กับตัว เอ็ม โฟร์ ซี เค บี อาร์ นะครับตัวนั้นลำกล้องมันสั้นครับฉีดแค่วินาทีเดียวเองแต่ตัวนี้พอเจอลำกล้องยาวครับมันต้องฉีดยาวๆลากอย่างยาวประมาณห้าวินะครับตัวนี้ผมจะใช้เข็มเบอร์ยี่สิบห้านะครับเข็มเบอร์ยี่สิบห้าเข็มจะเล็กสุดนะครับก็มันจะจูนง่ายกว่าเข็มเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ มาดูวิธีประกอบแล้วกันครับวิธีประกอบ ตัว นี้นะครับมันทั้งหมดมันจะมีอยู่ สี่ห้า ชิ้นเดี๋ยวมาดูดูวิธีประกอบแล้วกันนะครับก็คือนี่ก็คือนะครับตัว เฟรมของมันครับคลิปมือจับพวกนี้พวกกระโจมครับเห็นไหมครับรางมันจะทำยากครับครึ่งวันนะครับกว่าจะทำนะครับเห็นไหมครับรางนะครับติดอุปกรณ์เสริมทั้งสี่ด้านนะครับ โบฝาโบไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับมีดักปลอกนั่นเองครับปั๊มโบไม่มีตัวนี้เป็น sniper นะครับตัว marking ต่างๆก็จะลดลงเนื่องจากว่ามันงบน้อย หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพันท้ายนะครับพันท้ายหนึ่งนิ้วนะครับสวมเข้าไปเลยครับหมุนเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมจะจูนหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งเข็มสำรองแล้วก็เข็มที่ติดไปกับตัว pvcgas นะครับก็เล็งให้ตรงลักษณะนี้หมุนเข้าไปมันก็ตรงอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลำสิบสองมิลนะครับครอบ silencer นะครับแย่เข้าไปให้ตรงปลายนะครับตรงปากมันแล้วก็ไปจ่อ ตรงนี้นะครับแล้วก็ กดบิดอัดเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือ magazine หลอกครับใส่ magazine เข้าไปนะครับ โอเคตามนี้เลยนะครับ ในรูปจะเห็นหรือเปล่าครับ อ่านะครับถือว่าคุ้มนะครับงบน้อยพันเก้านะครับเพราะส่วนมาก เอฟ ซี จับต้องไม่ได้เลยครับแต่ตัวนู้นนะครับมันจะเป็นอ่าสองพันเก้านะครับในการฉีดครับกดแก๊สนะครับ กดแก๊สห้าวิครับหนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับแล้วก็ยิงได้เลยครับ นี่ก็คือ มันจะดังกว่ามันจะแรงกว่าเร็วกว่านะครับระบบวาล์วเดียวผมแนะนำหลายๆครั้งแล้วครับว่าระบบวาล์วเดียวนะครับเราต้องฉีดแก๊สก่อนถึงจะป้อนลูกครับเดี๋ยวผมจะป้อนลูกให้ดูครับ ลูกสิบสองมิลนะครับ นี่ครับสิบสองมิลครับฉีดแก๊สก่อนนะครับห้าวิครับหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยนะครับแล้วก็ใส่ลูกครับ โอเคนะครับก็ยิงได้เลยนะครับ มันจะไกลกว่ามันจะแรงกว่าครับตัวนี้ผมบอกแล้วว่า อ่างบน้อยก็จริงครับแต่มันไม่น้อยสมชื่อครับมันจะแรงกว่านะครับเพราะผมอัปเกรดผมบอกแล้วผมอัปเกรดช่วงอ่ากระโจมนะครับแล้วก็ลำกล้องให้มันยาวขึ้นนะครับมันจะแรงขึ้นนะครับไม่ผิดหวังนะครับ เอฟ ซี ครับที่ผมแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ไปครับเพราะว่าตอนนี้ อ่าหมดแล้วนะครับปู่ให้เมสซี่ เอฟ ซี หมดแล้วครับเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับเนื่องจากว่ามันใช้เวลาทำนานนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยที่ไม่ทันนะครับต้องขออภัยจริงๆรอคราวหน้าแล้วกันนะครับรอตัวใหม่นะครับอันนี้ให้กับ เอฟ ซี ด้วยใจจริงๆครับคือ อ่าถึงจะเหนื่อยก็ยอมครับเพราะว่า เอฟ ซี อยากจะได้จริงๆนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ทันนะครับตามนี้นะครับ อ่า เอ็ม เค สิบแปดนะครับ อ่า สวยงามนะครับไม่ใช่ไม่สวยงามนะครับและทีนี้ครับเอ่อ แล้วอย่างหนึ่งนะครับแรงด้วยนะครับ ยิงได้ไกลด้วยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ผิดหวังครับตัวนี้นะครับมันมีเข็มสำรองแล้วก็ลูกทดสอบด้วยนะครับแล้วก็แก๊สตามนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ผมไม่คงไม่ต้องไป test เป้านะครับอ่ะ test เป้าให้เหนื่อยไม่ต้องไปไป test ให้ดูเพราะ เอฟ ซี ก็คงจะรู้แล้วเพราะผมก็ test ตัวสั้นไปแล้วครับแต่ตัวยาวครับไม่ต้อง test ครับมันจะยิงได้ไกลกว่านะครับตัวนี้ครับหกสิบเก้าสบายๆนะครับหวังผลนะครับอยู่ที่เราจะใช้กล้องหรือ red dot เท่านั้นเองครับอ่า นะครับตัวนี้ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้ผมออกแบบให้นะครับ เพราะ อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจด้วยว่า pvcgas นะครับ เราออกแบบแต่ละชิ้นส่วนนะครับมันต้องใช้ประสบการณ์และเวลานะครับกว่าจะทำได้ครับก็ ถ้าไม่ฝึกครับ มันคงจะยากนะครับ เอฟ ซี ทักมาผมหลายคนนะครับแต่ละวันทักมาเยอะนะครับเกี่ยวกับ pvcgas ครับติดบ้างไม่ติดบ้าง ประสบปัญหา เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ผมก็ตอบทุกคนนะครับก็ทยอยตอบทุกคนนะครับถึงจะช้าบ้างก็ต้องขออภัยเพราะว่า อ่าคนทักมาเยอะนะครับมาปรึกษานะครับก็ท่านใดสนใจนะครับที่จะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับ DIY Pvcgas ก็ทักมาเลยครับบาโจพิสิทธิ์ Facebook ครับยินดีตอบคำถามให้กับทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเลยกันครับคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวระบบวาล์วเดียวเหมือนกันที่ผมเคยทำคลิปไปครับ เอฟ ซี บอกว่าอยากจะได้ไปแปดมิลเดี๋ยวผมทำตำแปดมิลให้ดูนะครับว่าแปดมิลจะเป็นลักษณะแบบไหนแต่ทรงเดิม ทรงที่เป็นอ่าผมทำคลิปไปแล้วครับอ่าตัวที่เป็นระบบวาล์วเดียวครับมาดูครับระบบวาล์วเดียวกับแปดมิลจะเป็นยังไงติดตามคลิปหน้าด้วยเลยกันครับผมสวัสดีครับ